ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของดูดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันศุกร์แรมสิบค่ำ เดือนห้าปีมะโรงสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในด้านของการงานนั้นท่านก็จะมีข่าวดีมาจากงานที่ท่านเคยไปติดต่อไว้ วันนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ สำหรับในด้านการเงินในวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ขอให้ท่านใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าไปฟุ่มเฟือยในการใช้จ่ายในครั้งนี้ ในด้านของความรักคนที่ยังเป็นโสดรู้สึกว่าจะมีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ จะมาพูดคุยมาติดต่อทาบทามบางคนก็อาจจะมาบอกรักกับตัวท่านก็ได้ก็ขอให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้สำหรับสี ที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจ แก่คุณในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ก็เหมาะกับการลงทุนมากไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านขายของหรือ เปิดกิจการต่างๆจะมีความสำเร็จอย่างสูงในด้านการเงินในวันนี้ ก็ขอให้ท่านระวัง อาจจะมีการที่เรียกว่ามีคนเข้ามาหลอกคุณ ถ้าหากว่าเป็นลูกน้องก็ให้ท่านระวัง เขาอาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเราก็ได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวัง ลูกน้องของท่านให้ดีในด้านของความรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเขาจะเป็นคนดีมีน้ำใจที่เรียกว่ารักเราจริง เรียกว่าเขาซื่อตรงกับเรา ไม่คิดที่จะหลอกเราเป็นคนที่ดีมากๆในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีปลอน และก็สีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างการงานในวันนี้ก็ให้ท่าน ระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าทำงานร่วมกันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นถ้าทำงานตามโรงงานก็จะมีคนคอยอิจฉาตาร้อนเราไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีทำอะไรก็คอยกีดกันคอยขัดขวางอยู่เสมอ คนพวกนี้ก็ให้เราระวังเขาไว้ ในด้านของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับและ จะได้จับเงินก้อนแต่ก็ต้องระมัดระวังในด้านการใช้จ่าย อาจจะเป็นเงาตามตัวเราได้มากเราอาจจะจ่ายมากก็ขอให้ท่านประหยัดเอาไว้บ้างในด้านของความรัก ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดูเงียบๆเรียกว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าสำหรับในด้านความรักของท่าน เรามาดูสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว และก็สีครีมจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้การงานของท่านก็รู้สึกว่าราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะไปได้ดีจะมีคนคอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในด้านการทำงานของเรา ในช่วงนี้การเงินก็อีกเช่นเดียวกันวันนี้ จะติดขัดจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจะทำให้ท่านนั้น บางครั้งชักหน้าไม่ถึงหลังก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในการใช้จ่าย ในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นในวันนี้ก็อย่าไปหูเบามิฉะนั้นอาจจะมีเหตุที่เรียกว่า ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราให้เรานั้นทำใจหนักๆเข้าไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในช่วงนี้การงานของท่านในวันนี้ ก็รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงาน หลายอย่างที่เข้ามาประดังจะทำให้ท่านนั้นต้องคิดหนักหรือว่าต้องปวดหัวการงานนั้นถ้าหากว่า มีงานชิ้นอื่นๆเข้ามาก็ท่านก็อาจจะต้องรับลูกน้องเข้ามาช่วยหรือว่าหาคนงานเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งจะเป็นการดีในช่วงนี้ ในด้านของการเงินในวันนี้ท่านก็ จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่ไม่ขาดสาย จะเป็นเงินที่เรียกว่า มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านทำอะไรไว้ก็จะได้ในสิ่งนั้นสำหรับในด้านของความรัก ในวันนี้ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอย่างดี วันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในด้านสายการงานที่ร่วมกัน ท่านอาจจะทำงานร่วมกันหลายคน เขาเหล่านั้นอาจจะมีสักคนหนึ่งที่เรียกว่านำความเดือดร้อนมาให้เรา เราก็ต้องระวังเขาไว้ในช่วงนี้สำหรับสี ที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลหรือสีน้ำเงินจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในช่วงนี้ว่าจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดอยู่ในวัน พระฤหัสในวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ เป็นวันที่ดีเรียกว่าเป็นวันที่ท่านจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นเช้าตื่นมานั้นทำใจเบิกบานทำบุญสุนทานใส่บาตรก็จะเป็นการดีดวงชะตาของท่านนั้น ก็จะแข็งแกร่ง ขึ้นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าในวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับท่าน ในด้านของการงานในวันนี้ก็รู้สึกว่าทำงานได้อย่างราบรื่นดีไม่มีอะไรโชคลาภก็มีในด้านของความรักคนรักก็เอาอกเอาใจดีในวันนี้ไม่มีอะไรสำหรับตัวท่าน สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีบลอนด์และก็สีครีม จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างในวันนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จท่านเคยเอ่ยปากอะไรกับใครเขาไว้วันนี้ ก็จะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการหรือว่าท่านเคยนึกว่า ในวันนี้อยากจะได้เงินอยากจะได้ทองท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเขาไว้ วันนี้ท่านก็จะจะได้กำลิกำไรที่ดี แต่ก็ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะมีที่เรียกว่าการที่เรียกว่าเราลงทุนเอาไว้อาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างก็ให้ท่านระวังเขาไว้ ในด้านของแควนถ้าหากว่าเราคบกันใหม่ๆในช่วงนี้ ก็ให้ท่านระมัดระวังแฟนอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้ ให้ระวังเขาไว้ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ก็คือสีชมพู กับสีเหลืองจะเป็นสีที่เรียกว่า เป็นมงคลแก่ตัวเรา ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ วันนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไร ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆก็ไว้ ไม่ว่าในด้านของการงานหรือว่าเราคุมลูกน้องอยู่ก็ให้ใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้ถ้าหากว่าใจร้อนแล้ว ผลกระทบก็จะมาเกิดกับตัวเรา ถ้าหากว่าเรามีลูกน้องก็ให้คุมลูกน้องให้ดี ระวังลูกน้องจะทำผิดมิฉะนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้ต้องให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้อย่าใจร้อน ในด้านของการงานที่เราบริหารอยู่ ทุก สิ่งทุกอย่างนั้นก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดี ในด้านของการเงินนั้นถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญงสัญญาอะไร ในวันนี้ต้องตรวจสอบให้ดี ถ้าหากว่าท่านไม่ตรวจสอบหรือว่าหลงกลเขาเซ็นลงไปแล้ว ท่านจะเสียใจในภายหลัง ก็ขอให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีในด้านของความรัก ในวันนี้ก็ให้ระวังการพูดการจา จะเป็นต้นเหตุจะมีเรื่องมีราวกันได้ บางครั้งเราพูดดีเขาอาจจะคิดไปอีกทางหนึ่งให้ท่านระมัดระวังให้ดีในด้านของคำพูดคำจาในช่วงนี้ ถ้าหากว่าจะพูดจะจาอะไรกับคนรักก็อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวัง คนรักอาจจะมีการจับผิดเราอยู่เสมอเราต้องพูดอะไรต้องพูดด้วยความระมัดระวังในช่วงนี้ สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในเสาร์วันเสาร์วันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรี จะเป็นสีที่ให้มงคลหรือว่าให้คุณกับตัวท่านในวันนี้ ไม่ว่าท่านจะไปทางไหนจะแต่งตัวออกหรือว่าเดินทางไปทางไหนก็ให้ติดสีฟันบุหรี่ไว้บ้างสำหรับที่เสื้อผ้าของท่านก็จะเป็นสิริมงคลแก่ท่านในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านรับฟังการดูดวงประจำวันของเราทั้งเจ็ดวัน ทั้งเจ็ดท่านก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ